โยฮ่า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  แกก็มาจนได้สินะ เออ ก็มาดิ ฮ่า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  ว้าฮ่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 าเอาเน่ไปกินซะ โอ้ย น้อยแน่แก เอ้ย เอ้ย น้อยแน่แก จะไม่เยิ้มเอานี่ไปกินซะอีกรอบหนึ่ง เอาเน่ไปกินซะ โอ้ย น้อยนะแก โอ้ย แล้วก็เอาอันนี้ไปกินซะ เออ ฉันไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอมเหรอ ไม่นะเอ้ย อ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ อู้ อู้ โอ้ย โอ้โห โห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  โอ้โหโห เป็นไงล่ะพลังของฉันมันแรงไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนส้ม ฮะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรเหรอ ข้างบนน่ะ น้อยน่ะฉันไม่ยอมหรอกยอ อ๋อ โย เป็นไงเท่ไหมโอ้สุดยอดไปเลย เอ้ย แบบนี้แหละฮ่าฮ่าฮ่า อือฮือ โอ้เย่สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วว้าวโหว้าวโห